เปิดทาวน์โฮมโซนที่ดีที่สุด วิวทะเลสาบหนึ่งเดียวในพระรามสองติดถนนใหญ่เลียบวงแหวนฝั่งใต้ เดินทางสะดวกปลอดภัยแถมใกล้ทางด่วน ที่นี่เลยโครงการ Citysense Plus พระรามสองท่าข้าม by ปริญสิริแล้วตอนนี้ปริญสิริมีแคมเปญฉลอง ยี่สิบห้า ปี ราคาช็อกแห่งปีลดแรงสุด ห้าแสน บาท ราคาพิเศษ สองจุดเก้าเก้า ล้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานี้เท่านั้น วันนี้เราจะพามาดูแบบบ้าน Winter กัน บ้านสไตล์โมเดิร์นบนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร รองรับ สาม นอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ภายในบ้านโปร่งโล่งสบาย ด้วย ceiling ที่มีความสูงเกือบ สาม เมตร วัสดุพรีเมียมเทียบเท่าบ้านเดี่ยว โดยเฉพาะบานประตูและหน้าต่าง section พิเศษ กันเสียงกันฝุ่นกันแมลง แล้วเราชอบตรงที่ทุกพื้นที่ภายในบ้านสามารถใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่นพื้นที่ใต้บันได สามารถปรับเป็นมุมทำงานหรือเลี้ยงสัตว์ได้ ส่วนบริเวณพื้นที่ซักล้างและลานจอดรถ เสาเข็มลงลึกเท่าตัวบ้าน ลดโอกาสทรุดตัวง่ายต่อการต่อเติมและประหยัดค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ชั้นหนึ่งก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องด้วย ตอนนี้เราไปดูที่ชั้นสองกันบ้างดีกว่า ความรู้สึกแรกที่ขึ้นมาก็ยังรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ห้อง master bedroom ก็มีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับระเบียงที่เราสามารถออกไปสูดอากาศได้ ส่วนห้องนอนที่ สอง และ สาม ก็จะมีขนาดพอๆกัน ใช้เป็นห้องนอนหรือปรับเป็นห้องทำงานก็เข้าท่าอยู่ ในส่วนของห้องน้ำเขาก็จะแยกฟังก์ชันการใช้งานอย่างชัดเจน บอกเลยสะดวกมากๆในเวลาเร่งรีบ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็ต้องยกให้ส่วนกลาง ครบครันจริงๆ ไม่ว่าจะสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส kids room และนี่เลย โอ ทู Park สวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มาพร้อมวิวทะเลสาบ ภายในมีทั้งสนามเด็กเล่นสนามบาสและทางเดินนวดกดจุด สมกับเป็น Oxygen Community ที่น่าอยู่มาก โครงการนี้เองทำเลก็คือดี ใกล้ทั้งห้างโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนชื่อดังอย่างสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีด้วย ตอนนี้มีโปรราคาพิเศษ สองจุดเก้าเก้า ล้าน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานี้เท่านั้น หากสนใจสามารถลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการ หรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม ได้เลย